คอมังวาสวัสดีครับ อยู่กับผม MRTK เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROBLOX:All star tower defense อีกเช่นเคยเนาะตบมือ วันนี้นะครับ เราจะมาสรุปอัปเดตใหม่ที่ได้อัปเดตกันมา นี่คือบอร์ดในตอนนี้ของผม ซึ่งบอร์ดก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปอะมันจะมีครั้งหนึ่งที่มันประมาณ 11 โมงนี่แหละครับ ที่มันอัปเดตมาได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะ ได้เสียไป 500 600 เพชรนี่แหละ ไปสุ่มไอตัวเสาหลัก เพลิงมานะครับ ก็ได้มานะครับ ไม่ใช่ได้เสาหลักนะ ได้ตัวนี่มา แล้วก็ตัวนี้ตัวที่มันดีๆนะที่ผมได้นะ ก็ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้จริงๆ แค่นี้จริงๆครับทุกคน ไม่ได้อะไรเลย หมดไปตั้ง600เพชรอะ นั่นแหละ แต่ดีที่มันไม่ได้เก็บคือ code ใช่ code ก็อยู่ใต้ล่าง description นะครับ เดี๋ยวนะใครเนี่ยวันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดตใหม่เนาะก่อนที่เราจะไปสรุปอาจจะ lag ๆหน่อยเพราะว่าเปิด graphic quality เต็ม max ก็เลยจะเป็นอย่างนี้ไม่จบนะครับ สวยไหมสวยไหมมีเกล็ดหิมะเป็นไงหล่อเท่ นี่ใครครับเนี่ย ก็ได้แหละครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดสคริปต์ก่อนเอา <laughs> นั่นนะกดอะไรอีกอ่ะเอ้ย อันดับแรกนะครับจะเป็น quest นะครับ จะมี quest Evo เนาะ นะจะเปิดให้ดูอ่ะนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ quest นี่คือ quest นะครับ task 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 นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> ก็อันดับแรกจะเป็น evo นะครับ ถ้าน่าจะ ต้องผ่าน 5 ไปก่อน แล้วก็จะมีตันที่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ จากแต่ก่อนนะครับ มันจะสามารถ evo ได้ถึง 280 แล้วมันจะตันนะครับ จะไม่สามารถ evo ได้ เราได้เพชรอีกอ่ะ ตอนนี้นะครับเป็น 376 แล้วนะครับ มีอีกกี่ขั้นไม่รู้ นั่นแหละ แล้วก็ quest ที่ 2 นะครับ ก็คือ quest level ครับ เลเวลอะแต่ก่อนเลเวลมัน ผมไม่มั่นใจว่ามันตันเท่าไหร่นะ คือบางคนอะตันแล้ว แล้วก็ไม่สามารถทำ quest แล้วได้เพชรอีก เขาก็เลยเพิ่มขึ้นมาให้ อีกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพิ่มถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ quest ที่ 3 ครับ ที่เขาได้มีการปรับปรุงมาอีกก็คือ quest damage ตอนแรก quest damage นะครับ จะ max อยู่ที่ max อยู่ที่ 3,000 ล้านนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรมาใหม่นะครับ เท่าที่ดูๆมานะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ที่ชัดๆเลยก็จะมีแบบนึงนะทุกคน ก็จะมีซาสึเกะ EVO 5 ดาวนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตามลำดับที่ผมอธิบายไปเนาะ ก็จะมี1ซาสึเกะ EVO 5 ดาว ต่อไปเป็นเมลิโอดัสนะครับ ซึ่งถึงแค่ 4 ดาวนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาคิดกันไว้ว่าน่าจะเป็นถึง 5 ดาวอะคือ EVO ถึง 5 ดาวต้องมีอีก 2 ขั้นอะไรแบบนั้น แต่สำหรับครั้งนี้เขาเอามาถึงแค่ 4 ดาวนะครับ นี่ก็คือส่วนของเมลิโอดัสจากเรื่อง 7 บาปนะครับ แล้วก็มีเสาหลักเพลิงนะครับ ชื่อเรนโกคุเคียวจูโร่จากอนิเมะเรื่อง Demon Slayer นะครับ เป็นเสาหลักเพลิงตามรูปครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูทีละอันทีละอันเนาะ ต่อไปเป็นการ buff การ nerf นะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลย โทนี่สตาร์ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เงิน อันนี้พูดถึงจำนวนเงินในเกมนะครับ บวกกันแล้วมันจะขึ้นประมาณ 700 นะครับ อันนี้คือรวมตั้งแต่ขั้นแรกยัน up max นะครับ ขึ้นแค่ 700 นะครับ ต่อไปเป็นฟูจิโทระครับ เช่นเดียวกับตัวเมื่อกี้เลย ขึ้นประมาณ 700 นะครับ up max แล้วนะครับ ตัวต่อไปเป็นนามิครับ ถูก buff ขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่านามิของเราเลเวล 10 นะครับ แต่ก่อน up max จะได้เงินรอบละ 449 บาท ต่อรอบนะ พอที่อัปเดตมาใหม่เนี่ย จากที่ buff มาเนี่ยนะครับ up max นะครับ ได้ 601 บาทต่อรอบนะครับ ใช่ซาสึเกะนะครับ ไฟดำของซาสึเกะสามารถติดบนอากาศได้นะครับ ตัวแอร์ที่มันอยู่บนอากาศต่างๆ สามารถติดได้นะครับ ซึ่งดีมากเลยสำหรับข่าวนี้ผมรู้สึกว่าดีมาก ก็คือมันเป็นได้ทั้งตัวยืนแล้วก็ยืนทั้งบนพื้นปกติแล้วก็ข้างบนเขาด้วยนะครับผมรู้สึกว่าดีมากเลย ก็จะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าเขา buff ทันจิโร่ขึ้นมาอีก แต่ผมไม่รู้รายละเอียดเนาะ เท่าที่ผมหามาได้ก็มีประมาณนี้แหละครับ เออใช่ทุกคนผมลืมบอกไปนะครับ มันจะมี map ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ map ใหม่ของ Infinity นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง จะเป็น map ของ story นะครับ จะเป็น Snowy Town เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง เพราะผมยังไม่ถึง โอเคครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้แหละ มีอะไรจะบอกทุกคน แถมรูปนามิให้อีกรูปหนึ่ง อย่าไปบอกใครนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ สนุกมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ code อยู่ใต้ล่าง description นะครับ บ๊ายบายครับ